เพลงอะไร
ไปแนะนำด้วยนะดูดิ
สวัสดีครับ ผมแฟรงค์ครับ
เฮ้ยมัน
ผมโจครับ
ว้าวข้างห้องครับ
เอ็กครับ ไก่ครับ
ก็ผมชื่อสไปซ์ครับ แล้วนี่ผู้พี่นะครับ เป็นเจ้าของที่ที่เล่นกันอยู่ครับ เพราะว่านี่มามายืมที่ของมันเล่นครับ ไม่มีมันก็เล่นไม่ได้ครับ
เดี๋ยวจะเล่นอย่างนี้
แล้วเพลงที่จะเล่นนะครับเพลงอะไรวะ
เธอคือหัวใจของฉันครับ
เออครับใช่ครับ เอาเล่นเลยเหรอเอาเล่นเลยก็ได้
เอาเลยเหรอ
วันเวลาผ่านไปก็นานแสนนาน
พอครับพอ
ในหัวใจ ฉันเองก็ยังต้องการใครสักคน ที่คอยดูแลและห่วงใย จนวันหนึ่งที่เธอได้ผ่านเข้ามา ความอ่อนล้าที่มีก็จางหายไป คงเป็นเธอที่ทำให้ฉันเป็นคนในเธอคือหัวใจ ของฉันตั้งแต่นี้ เธอคือคนที่ฉันตามหา มาแสนนานและเป็นคนที่ฉันใฝ่ฝันในหัวใจ ชีวิตของฉันตอนนี้จะเป็นเช่นไรแต่อยากให้รับรู้เอาไว้ อยากบอกว่ารักรักเธอเหลือเกินแม้วันคืนล่วงเลยพ้นเป็นปี แต่คืนนี้ จะบอกเธอนะคนดี อยากให้เธอเชื่อฉันคนนี้ ฉันรักเธอ
เดี๋ยวให้เป็นขึ้น
โอ้ย
อะไร
มาไม่ขึ้น
บอกว่ารัก
ก็นี่ไงก็คือไง
ไหน
เนี่ยแล้วมันก็ขึ้นเลยดิ
เอาเป็นว่าจบเลยก็แล้วกันนะครับ
โอ้
ถูกแล้วไง
โห
ก็นี่ไงมันแล้วไง
ร้องใหม่เลย
ไม่กูมองหน้ามึงเงี้ย กูมองหน้ากูเล่นกูเล่นนี่กูเล่นจบไปแล้วกูเล่นสองรอบแล้วเนี่ย เนี่ยกูเล่นวนไปสองรอบแล้วเนี่ยมึงมองกูอยู่ใช่ไหม
เออกูกูไม่ให้กูจะดูว่าคอร์ดจีกูดูคอร์ดมึงอยู่
เออไป
อันนี้อันนี้ไม่ได้แกล้งนะผิดจริง
เอาเพลงอะไรอะไรไว้
ไม่กูให้มึง
ลืมครับ
อายเลย
มึงนะ
อัดเลยอัดเลยอัดเลยลืม
ลืมลืมลืม
ไม่อะไร
ต่อต่อเพลงใหม่เลยก็แล้วกันนะครับ
ถ้ามึงลงคอร์ดจีอ่ะ
ลืมครับลืมลืม
ถ้ามึงลงคอร์ดจีกูได้โซโล่ไงแล้วก็ได้ขึ้นร้องเลย
ผิดจริงๆผิดจริงๆ
ฮัลโหล
กูดูที่มึงอยู่ไงถ้าเกิดมึงจีปุ๊บกูได้ขึ้นเพราะอันนี้มันจีใช่ป่ะ
กูเอะใจตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว
จีพอติดปุ๊บ
เออใช่ใช่
เออ
มึงคนร้องขึ้นแล้ว
เออ
ตายแล้ว
แบงค์กลับยัง
นะ
กลับยัง
เดี๋ยวดิ
เฮ้ยเพลงเพลง
บอกผมอยู่เนี่ยลืมอีกเพลงนึง
ได้กูไล่กูกลับแล้วไอ้
เออเป็นนึง ลืมอีกเพลง เพลงเพลงของเพลงก่อนแล้วเดี๋ยวล้างจานอีก
ฮะ
ล้างจานอีก ก็เดี๋ยวให้พวกมันกลับก่อนเราเราก็ล้างจานนะมึงก็กลับมาอยู่แล้วเดี๋ยวกูล้างหน่อยเราไปไป
เดี๋ยวเราล้างเอง กูต้อง
ไอ้เบสอาเบสนอนนี่ยัง
มึงมานี่แหละกูเห็นแล้ว
เออ ฮะ อ่ะเอาไงต่อ
เนี่ยนี่ก็ได้
เอาลืมใช่ไหม
เอาไปอ่ะ
เฮ้ยนี่ต่อเลยไหมหรือยังไง
ต่อเลยครับผม
ต่อเลยต่อเลย
อ่าโอเคครับ
วงผมกากครับ
ครับเพลงต่อไปที่จะนำเสนอกันแบบกากๆนะครับก็ลืมขอนแก่นครับ
ผิดไปดิ
ครับ
ไม่ผิดละเล่นเถอะ
ห้าสี่สามสอง
อืม อยากจะลืม เรื่องราววุ่นวายในชีวิต เรื่องราวที่ยังคงเป็นอย่างนี้ แม้วันนั้นจะ ไป คงไม่นานถ้าเราไม่คิดถึงใครใคร เราก็คงจะ
กูยังตีไม่ได้
ลืมมัน เพียงนิดเดียวถ้าเราไม่ต้องพบเจอ
ไม่ตีไม่ได้มันติดกีตาร์
ที่มันอยู่กันกลางกัน มันคงไม่ยากเย็นอะไรถ้าวันนี้ไม่ ที่เก่าและคงไม่ยากเย็นเท่าไรถ้าพรุ่งนี้มีแค่เราคนเดียว ไม่ต้องไปสนใจ มันก็แค่เรื่องระวัง อยากจะลืม ใจคนที่ทำให้เราเศร้า ใจคนจนที่ทำให้เราเศร้า แม้วันนี้ยังคงเสียใจ แต่ คงไม่นานกลับเราไม่ต้องได้ร้อย เราต้อง
ว่าใครวะ
เที่ยวตา ต้องโทษเธอไป มันก็ไม่ได้เป็นอะไรเราไม่ไม่
เฮ้ยเร็วดิเร็วดิ
เราก็ไม่ได้เป็นอะไรเราที่เป็นเราคนเดียว ไม่ต้องไปสนใจ มันก็แค่เรื่องเมื่อวาน
อ่ะจบแล้วจบแล้ว
ตีแค่นี้
ไอ้เก็บเก็บเหรอ
เฮ้ยเอาเพลง เพลงน้ำลายแบบที่เราเล่นกันน้ำลาย
เคเซ่ไป
ตีนี่